อ่ะงามๆลูกงามๆสบายดี
ไม่เอาเห็ดเหรอมา
ว้ายไปเอามาลูก
ให้
อีพ่อ
เออ
ว้ายได้เยอะบ่
เอาไหนวะ
ได้เยอะมากเหรอ
ฮ่าฮ่าไปอยากแวม
มาห้ามอยากไปนำว้ายอีพ่อหลักไป ให้อีพ่อเอานะมาลูก
ง่าย
ขาตั้งกล้องลงมาแม่แน่
ตั้งกล้อง
ให้แม่แน่
ให้แม่แน่
พ่อเอ้ย
โอ้เห็ดเยอะเลยวะ
ว้ายเห็ดเยอะมาก
เห็ดเยอะมากแม่
เออเออเออบักหลายอย่าเห็ดมันสิแตกลูก อีแม่ว่าสิพาไปงมหอย เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งแน่
เนี่
บานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ย
บานหมดแล้ว
โอ้ย
ของลุ่มมันจุ้มไหม
ฮะ
ฮะ
ของลุ่มมันจุ้ม เขาจะเครื่องมันกบเนาะ
สบายดี อ้าวก็บ่เห็นเห็ดวะ บอกว่ามาเอาอีกเด้อวะ คือสิเฮิงอยู่ดอกสิเธอวะ กระซ้ำหนึ่งว่ะจ้ะ กินสามคนกินแล้ว กินแล้วเจตูนกันนอนออกล่า เบิ่งลูกเบิ่ง
โอ้โห
เอาย่าออกไปนะเฮ้ยเอาเนี่ยกล้องย่าออกไปให้ข่อยอีกแน่บ่เห็น
เห็ดเยอะมากแม่
คือยังบ่เห็นเห็ด มันสิไปแปลงเอง
มันแข็งเลย
ฮะ
พอไก่น้อยไปหาเห็ดพี่น้องหากนมา บ่สิไปงมหอย น้องจอยว่ะมาใส่ลาบเท่าแมลง ลงไปคอเอาอัน กบน้ำเจสายหามีดมาละหลอกก่อน
แม่ไปไหน
ไปเอามีดลูก
เอามีดมือไหน
มีดมาหลอกตีนเห็ดแล้ว
เพราะเอาตัวนี้ไหมยังเยียง ถอดเยียงไป
มีดลงไหนอยู่ใส่เฮ้ย
ถุง
ฮะ
ถุงไป
มีดตรงขาวไหน ตรงเลย
ถุง
ตรงเหลืองนี่
บ่
ตัวนี้มันคือบ่มีแนวล็อกเลย
นี่
มาเด้อพี่น้องเด้อหลอกเห็ดเด้อ หลอกเห็ดไว้ยังสีไปอันนั้น
ชุกขึ้นได้ไหม
สุกทางทางไหน
ชุกขึ้นมาบัด
ให้เอามา เอามา
อีแม่สิลอกตีนเฮ็ดลูกอีแม่สิลอกตีนเฮ็ด
เอามา เอามา
ลอกตีนเฮ็ดยังวะ ลอกตีนเฮ็ดแล้วไปงมหอยหนูห้ามไปอยู่
อ่ะ ถ้าอยากไปอยากนมบัวอาบน้ำด้วย
คือว่าจะไป อาบน้ำพุ่นหลายกลัว
ถ้าอาบน้ำไหน ไม่อาบน้ำไหนเอ๊ะ
จะนะเขาในมีซ้อนพอ จะหลอดจะไต่บ่
หมอ
เห็นเขาปะเถา เถาหิบ
จำไหน จำไหน
นี่เสียงแมว
ให้จำไหนอ่ะ จำไหน
ยามเฮ็ดยามฮ้อนก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยข้าแต่ลูก แม่ใหญ่ก็ไปเลี้ยงงัว ป้าให้แม่ใหญ่ก็บ่อยู่นำ บ่อยู่นำแม่ใหญ่ อยากไปนำ ผ้าอยู่เที่ยงดีกว่ายุ่งหลาย ก็ไปเท้าเทนเก็บไม่ใช่สามีแต่จุ่มๆก็ไปเท้าเทน
ไผ เปอร์เซ็นต์ไผ
เก็บก็เห็นในคลิป ว่าขางหน้าจีดำ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไป
ไปเราไปกับผัวเราสองคน
สวาน
เต็มวันบ่ เห็นลงคลิป
ให้ทำไหน
กินขนม
เจ้าเขาไปใช้เบ็ดเนาะ
อยากบ่ อยากบ่ขนมนะ อยากก็กินที่ในอีโผน่ะ
มาตอกไง
อ่ะลูกไหนอ่ะ ตัวนี้
ได้ที่ตาบปานดอกหนึ่งฟ้าไว้ให้มันใหญ่ในเตียง
เอออย่าเห็นแล้วนะลูกมันสิแตกอันได้ดอกตีน ขึ้นมาให้กินข้าวนะแม่เลย ดอกใหญ่พี่น้อง ถ้าจะมาจากเถื่อกำลังลุก ไปกับบังคับว่ะไปกับบังคับบัดสิสอมันสิอยากลงน้ำ บ่ได้มาใส่ละเท่า
ดีมันเพื่อน จะจูมนี่น้อย อยู่ในขางหัวมีเคี้ยวเนี่ย
ตัวน้อย เอาตัวน้อย
อืม
อ่ะ ตัวไหนตัวไหน เฮ้ย
อะไร
ให้ตัวนะ เอาไป ต่อเนาะ กินเย็นๆ ไป เจ็บ เนี่ย มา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  ไป
ถูกไหม มันจะเตรียมจะกินนะ
เทศกาลเฮ็ดพี่น้อง นะว่าเพื่อนว่าเทศกาลเฮ็ดกับไผกับบ่ได้ซ้ำร้านสีเขียว ร้านสีเขียวนั่นอันนี้รอ
ไปดูไปก็ได้อีกสันแล้วเฮ็ด อืม โอ้ยหมดไปเฮ็ดหน้าไก่เลยมามา
โอ้เบิดกินอะไรวะนี่ไปหันขา อย่าเฮ็ดลูกมันสิแตก
เจ็ด สาม สี่ เจ็ด หกเจ็ด เจ็ด เจ็ด อืม ใจ เจ็ด ใจ อาเจ็ด
อะไร เอาวะ จะรูปแท้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไว้แท้ๆกับมีดกับผ้านะลูก ไว้
เอามา